สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันนะครับกับเย็นวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Fortuner TRD นะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับเป็นล้อขอบ 20 นิ้ว ตัวยอดนิยมเลยเพราะมันเป็นล้อสีดำนะครับตัวนี้จะมีล้อพี่น้องอยู่ก็คือล้อรุ่นเดียวกัน นะครับลายเดียวกันแต่ต่างกันแค่ตรงนี้มันจะเป็นหน้าเงา นะครับซึ่งลูกค้าถ้าถามตรงๆนะส่วนใหญ่ลูกค้าชอบสีดำแบบนี้ นะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อ TRD ตัวแรกที่เป็นขอบ 20 นิ้วหายากนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นตัว Legender และตัว TRD ไม่มีแล้ว นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีตา TRD อยู่ ชัดเจน นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบ 20 นะครับกว้าง 7 นิ้วครึ่งนะครับออฟ30นะครับออฟ30นะไม่มี ปั๊มเป็นคำว่าโตโยต้านะครับจะเป็นคำว่า TRD แทน นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นผู้ผลิตนะครับเป็นของ TRD นะครับ สนใจสอบถามมาได้นะยกชุดราคาไม่แพงล้อตัวนี้นะครับคุณสามารถไปใส่กับรถ Toyota 6 รู นะครับได้ทั้งหมด นะครับที่เป็น6รูมาตรฐานนะครับ6รู139.7นั่นเอง นะครับแต่ถ้าไม่มั่นใจว่าใส่ได้ไหมนะครับก็แชทมาคุยโทรมาสอบถามก่อนได้ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเจนทะเล21หรือ21มา200 เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับแต่คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ